สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ จากดรพยอจันจิราอินตราค่ะ ซึ่งนำเสนอแนวคิดที่ อืม ชวนให้เราคิดเรื่องอายุยืนในมุมใหม่เลยนะคะ คือปกติเราก็อยากอายุยืนยาวกันใช่ไหมคะ แต่ลองนึกภาพว่าถ้าบั้นปลายชีวิตเราต้องแบบป่วยไม่แข็งแรงใช้ชีวิตไม่สนุก มันจะยังเป็นเป้าหมายที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับตอนนี้ เพราะแนวคิดเรื่อง Healthspan หรือที่เราอาจจะเรียกว่าช่วงเวลาที่สุขภาพดีเนี่ยกำลังมาแรงมากๆ มันเปลี่ยนมุมมองจากแค่ Lifespan ที่เน้นเอ่อจำนวนปีที่เรามีชีวิตอยู่ ไปเน้นที่คุณภาพของชีวิตในช่วงเวลาเหล่านั้นแทนครับ ข้อมูลของดรจันจิราก็ไปในทางนั้นเลย คือทำยังไงให้เราแข็งแรง สดใส มีความสุขให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมา เอ่อ มาแกะข้อมูลมาคุยกันถึงแนวคิดพวกนี้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรที่เราควรรู้ เราจะไปดูความท้าทายสุขภาพที่โลกเราเจออยู่ตอนนี้ทำไมการใช้ชีวิตแบบองค์รวมมันถึงสำคัญขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะ คือเรื่องของไมโครไบโอม หรือเจ้าเพื่อนตัวจิ๋วๆนับล้านล้านชีวิตในตัวเราเนี่ย ว่ามันส่งผลต่อสุขภาพดีแบบยืนยาวของเรายังไงบ้าง แบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ เรื่องไมโครไบโอมนี่ โอ้โห ตอนนี้น่าสนใจสุดๆ เลยครับ เพราะมันโยงไปได้หลายเรื่องมากที่เรากำลังจะคุยกัน แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เราอาจจะต้องดูภาพใหญ่ ๆ กันก่อนนิดนึง ว่าทำไมไอ้เจ้า Healthspan เนี่ย มันถึงสำคัญขึ้นมาในยุคนี้ มันมีปัจจัยอะไรเบื้องหลังบ้างครับ
โอเคค่ะ ได้เลย งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันที่ภาพรวมความท้าทายด้านสุขภาพในยุคปัจจุบันกันก่อนนะคะ จากข้อมูลที่ดรจันจิรานำเสนอมานี่ ก็มีหลายเรื่องที่ อืม น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มีหลายเรื่องเลยที่เหมือนเป็นแรงผลักให้เราต้องหันมาใส่ใจเรื่อง Healthspan กันจริง ๆ จัง ๆ ประเด็นแรกที่เห็นชัดมาก ๆ เลยก็คือ ปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเกิน โรคอ้วน ที่มันเพิ่มขึ้นทั่วโลกเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น global obesity tsunami กันเลยทีเดียว มีการคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย ประชากรผู้ใหญ่เกินครึ่งโลก หรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะมีน้ำหนักเกินเกณฑ์ หรือว่าเป็นโรคอ้วนไปเลย แล้วนี่รวมถึงในเด็กด้วยนะครับ ซึ่งมันก็แน่นอนโยงไปถึงพฤติกรรมการกินของเราเต็มๆเลยครับ
อ๋อ เรื่องอาหารการกินนี่เองที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
เป็นปัจจัยใหญ่มากครับ คือทุกวันนี้เรากินอาหารแปรรูปสูง เยอะขึ้น ฟาสต์ฟู้ดต่างๆ มันทำให้โภชนาการเราไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ ขาดใยอาหารดีๆ จากธัญพืชไม่ขัดสี ผักผลไม้ถั่วต่างๆ ที่ร่างกายต้องการ แต่ดันไปได้โซเดียมสูงเกินไปแทน มีข้อมูลหนึ่งที่น่าตกใจนะครับ ดรจันจิราบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย พฤติกรรมการกินแบบนี้อาจจะเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึง สิบสาม ล้านคนทั่วโลกเลยนะครับ
สิบสาม ล้านคน โห ตัวเลขสูงมากเลยนะคะเนี่ย แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่มันส่งผลต่อ Healthspan ของเราแบบนี้
มีครับ นอกจากเรื่องอาหารก็ยังมีเรื่องสังคมผู้สูงอายุด้วยครับ คือตอนนี้ประชากรโลกอายุยืนขึ้นเรื่อยๆ จำนวนคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย คาดว่าจะเพิ่มจากประมาณ เก้าร้อย ล้าน เป็น สองพัน ล้านคนเลยนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกทั้งหมด การอายุยืนน่ะดีครับ แต่พอมันมาพร้อมกับความท้าทายเรื่องการดูแลสุขภาพยาวๆ แล้วก็พวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี ที่เราคุ้นๆกัน อย่างโรคหัวใจ มะเร็ง เบาหวาน พวกนี้กลายเป็นสาเหตุหลักของปัญหาสุขภาพทั่วโลกไปแล้วครับ รวมถึงในไทยด้วย ซึ่งโรคพวกนี้แหละครับ ที่มันมักจะมาเอ่อบั่นทอนช่วงเวลาที่มีสุขภาพดีของเราไปเยอะเลย
อืม พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะว่าทำไมแค่อายุยืนเฉยๆ มันอาจจะไม่พอแล้วจริงๆ ต้องสุขภาพดีไปด้วยกัน แต่ในความท้าทายเยอะแยะพวกนี้ มันพอจะมีข่าวดีอยู่บ้างไหมคะ
ข่าวดีที่สุดเลยครับ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ ปัจจัยเสี่ยงส่วนใหญ่ที่ว่ามาเนี่ย โดยเฉพาะพวก เอ็น ซี ดี เอส มันเชื่อมโยงกับไลฟ์สไตล์ของเราโดยตรงเลยครับ นั่นก็หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนได้ เรามีอำนาจในการควบคุมสุขภาพตัวเองได้เยอะกว่าที่เราคิดมาก ๆ เลยครับ
งั้นดีเลยค่ะ เรามาลงลึกเรื่องพลังของไลฟ์สไตล์กันต่อเลย คำพูดคลาสสิกที่ว่า you are what you eat ตัวตนคือสิ่งที่คุณกินเข้าไป อันนี้ข้อมูลดรจันจิลานี่คือยืนยันชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมาก ๆ ครับ อาหารนี่คือพื้นฐานสำคัญจริง ๆ การเน้นอาหารจากพืชหรือ plant based ที่มันหลากหลาย ทั้งผักผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ด ถั่วเมล็ดพืชต่างๆ อันนี้เป็นกุญแจดอกสำคัญเลยครับ เพราะอาหารพวกนี้มันอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนซึ่งเป็นสารพฤกษเคมีที่มีประโยชน์มหาศาลเลย แล้วก็ยังมีพวกวิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็ใยอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมาก ๆ ด้วยครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียว แต่กิจวัตรประจำวันหรือ you are your routines ก็มีผลไม่แพ้กันเลย
แน่นอนครับ กิจวัตรประจำวันเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอนหลับต้องให้มีคุณภาพ ให้เพียงพอ การเคลื่อนไหวร่างกาย การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การจัดการความเครียด ซึ่งจริงๆ อาจจะไม่ต้องซับซ้อนมาก แค่การทำสมาธิสั้นๆ ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ แล้วก็การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมสิ่งเสี่ยง เช่น สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์หนักๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือ การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ดี การมีเพื่อน มีครอบครัวที่คอยสนับสนุน สิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมสุขภาพแบบองค์รวมของเราจริงๆ ครับ
เหมือนเป็นการดูแลแบบรอบด้านมากๆเลยนะคะ แล้วมีงานวิจัยอะไรมายืนยันถึงพลังของการปรับไลฟ์สไตล์แบบนี้บ้างไหมคะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับ ที่ดรจันจิรายกมาคือ Scientific Wellness Program โปรแกรมนี้มีผู้เข้าร่วมตั้ง สองพันห้าร้อย คนเลยนะครับ เขาได้รับข้อมูลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคล และก็คำแนะนำในการปรับไลฟ์สไตล์ ผลลัพธ์แค่ หก เดือนเองนะครับ น่าทึ่งมาก คือกลุ่มตัวอย่างเนี่ยกินผักผลไม้เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ลดการดื่มเครื่องดื่มหวานๆลง ออกกำลังกายกันมากขึ้นด้วย
โหฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ และผลลัพธ์ที่วัดได้จริง ๆ ต่อสุขภาพล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ผลลัพธ์ก็ชัดเจนแล้วก็ดูยั่งยืนด้วยครับ พวกตัวชี้วัดทางคลินิกสำคัญสำคัญเนี่ยดีขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงทางเมตาบอลิก การอักเสบในร่างกาย ค่า เอช บี เอ วัน ซี หรือน้ำตาลสะสมที่บอกความเสี่ยงเบาหวาน ไตรกลีเซอไรด์ ดัชนีโอเมก้า สาม วิตามินดี รอบเอว น้ำหนักตัวคือมันดีขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคือโปรแกรมนี้เขาไม่ได้ให้แค่คำแนะนำกว้างๆ แต่ให้ข้อมูลชีวภาพเฉพาะคนด้วย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าการปรับไลฟ์สไตล์ที่มันตรงจุดเนี่ย มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ
แสดงว่ากุญแจสำคัญก็คือ การลงมือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันส่งผลลึกไปกว่าแค่เรื่องน้ำหนัก หรือระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมคะ เห็นว่ามันเชื่อมโยงไปถึงสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ในตัวเราด้วย
ตรงประเด็นเป๊ะเลยครับ การปรับไลฟ์สไตล์ต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอาหาร การนอน การออกกำลังกาย มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ต่อระบบนิเวศขนาดใหญ่มากๆ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเรา นั่นก็คือไมโครไบโอมนี่แหละครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ โอ้โหกำลังน่าตื่นเต้นมากๆ ในวงการวิทยาศาสตร์สุขภาพตอนนี้เลย
มาถึงพระเอกของเราแล้วนะคะไมโครไบโอม ครั้งนี้ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เลย มันคืออะไรกันแน่คะ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยค่ะ
ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ ไมโครไบโอมก็เหมือนกับเอ่อชุมชนหรือระบบนิเวศขนาดใหญ่มากๆ ของพวกจุลินทรีย์ มีทั้งแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา แล้วก็อื่นๆ อีกเพียบเลยครับ ที่เขาอาศัยอยู่ทั้งบนผิวหนังเรา แล้วก็ข้างในร่างกายเราด้วยจำนวนนี้มหาศาลนะครับ ชนิดที่ว่าถ้าเรานับเซลล์ในร่างกายเราทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นเซลล์มนุษย์แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยเป็นเซลล์ของเจ้าพวกจุลินทรีย์เหล่านี้
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ โห นี่มันน่าทึ่งมาก เหมือนเราเป็นบ้านให้สิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เยอะกว่าเซลล์ของเราเองอีกนะคะ แล้วพวกเขาอยู่ตรงไหนกันเยอะที่สุดคะ
อืม เขาอยู่แทบทุกที่เลยครับ ตั้งแต่ในปากบนผิวหนังเรา แต่แหล่งชุมนุมที่ใหญ่ที่สุด หรือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราครับ โดยเฉพาะในลำไส้ใหญ่ของเรานี่แหละ ถ้ารวมๆน้ำหนักของจุลินทรีย์ทั้งหมดในตัวเราเนี่ย อาจจะหนักได้ถึง หนึ่ง กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายเป็นหมื่นๆสายพันธุ์เลย ที่สำคัญคือไมโครไบโอมของแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวมากๆ คล้ายๆ กับลายนิ้วมือเลยครับ แต่ข่าวดีก็คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามอาหารที่เรากินตามไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละครับ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ ตรงที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้นี่แหละ แสดงว่าเราก็มีส่วนในการกำหนดสุขภาพของชุมชนจิ๋วนี้ได้เหมือนกัน แล้วมันสำคัญกับ Healthspan ของเรายังไงบ้างคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าไมโครไบโอมโดยเฉพาะที่อยู่ในลำไส้เนี่ยมีอิทธิพลต่อสุขภาพองค์รวมของเราในหลาย ๆ ด้าน แบบที่เราคาดไม่ถึงเลย ลองนึกภาพลำไส้เป็นเหมือนศูนย์กลางนะครับ ที่มันเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ ทั่วร่างกายเลย
เชื่อมต่อยังไงบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือ แกนสมองลำไส้หรือ gut brain axis ครับ มันเหมือนมีทางด่วนเชื่อมระหว่างลำไส้กับสมองโดยตรงเลย ผ่านระบบประสาท ผ่านสารเคมีต่างๆ จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยสามารถผลิตสารสื่อประสาท หรือสารอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการทำงานของสมอง แล้วก็อารมณ์ของเราได้โดยตรงเลยนะครับ มีงานวิจัยเยอะมากที่เชื่อมโยงความไม่สมดุลของไมโครไบโอมในลำไส้ กับภาวะอย่างเช่น วิตกกังวล ซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงของโรคทางระบบประสาท อย่างเช่นพาร์กินสันด้วยครับ
หมายความว่าสุขภาพลำไส้ที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบไปถึงสุขภาพจิตแล้วก็สมองของเราได้โดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันเปลี่ยนมุมมองที่เราเคยมีต่อสุขภาพจิตไปพอสมควรเลยนะครับ นอกจากเรื่องสมองแล้ว ไมโครไบโอมในลำไส้ยังเป็นผู้เล่นสำคัญมาก ๆ ในเรื่องน้ำหนักตัวและการเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมด้วยครับ มันส่งผลต่อวิธีที่ร่างกายเราเก็บสะสมไขมัน การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การตอบสนองต่อฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความหิว ความอิ่ม เพราะฉะนั้นความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยจึงเชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ กับความเสี่ยงโรคอ้วน แล้วก็เบาหวานประเภทที่ สอง
โห เกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องสุขภาพหัวใจล่ะคะ เกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวข้องอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ มีการค้นพบว่าเมื่อจุลินทรีย์บางชนิดในลำไส้เนี่ย มันย่อยสารอาหารบางอย่าง โดยเฉพาะที่เจอเยอะในเนื้อแดง ไข่แดง มันจะสร้างสารตัวหนึ่งขึ้นมา ที่ตับเราจะเปลี่ยนไปเป็นสารชื่อ ที เอ็ม เอ โอ หรือ Trimethylamine N-oxide ซึ่งระดับ ที เอ็ม เอ โอ ที่สูงในเลือดเนี่ย เขาพบว่ามันสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ เพราะมันอาจจะไปส่งเสริมให้เกิดพลักในหลอดเลือดได้ง่ายขึ้น ตอนนี้แนวทางการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจบางที่ถึงกับเริ่มมองเรื่องการปรับสมดุลลำไส้เข้ามาพิจารณาด้วยเลยนะครับ
อืม ฟังดูซับซ้อนแต่ก็สมเหตุสมผลนะคะ ยังมีบทบาทอื่นๆ อีกไหมคะที่สำคัญสำคัญ
ยังมีอีกครับ ไมโครไบโอมในลำไส้ยังเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ในการ ฝึกฝน แล้วก็ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันของเรา แล้วก็ควบคุมการอักเสบทั่วร่างกายด้วยครับ นอกจากนี้ยังส่งผลไปถึงสุขภาพผิวได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าผิวหนังเองก็จะมีไมโครไบโอมเฉพาะของตัวเองที่สำคัญมากๆ เช่นกัน จะเห็นว่าอิทธิพลของมันนี่กว้างขวางจริง ๆ ครับ แล้วก็ส่งผลกระทบไปทั่วร่างกายเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าการดูแลไมโครไบโอมให้ดีก็คือการดูแลสุขภาพองค์รวมของเราจากจุดเริ่มต้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะดูแลเพื่อนร่วมร่างเหล่านี้ของเราได้ยังไงบ้าง ข้อมูลของดรจันจิราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพืช ไฟโตนิวเทรียนต์แล้วก็ไมโครไบโอมใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเกื้อกูลกันอย่างน่าทึ่งมาก คือพอเรากินอาหารที่เน้นพืชหลากหลาย เราก็จะได้รับสารอาหารสำคัญสำคัญทั้งไฟโตนิวเทรียน วิตามิน เกลือแร่ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือใยอาหารหรือไฟเบอร์ครับ ซึ่งใยอาหารหลาย ๆ ชนิดนี่แหละครับ คืออาหารโปรดของเหล่าจุลินทรีย์ชนิดดี ๆ ในลำไส้ของเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเรากินใยอาหารเยอะๆ จุลินทรีย์ดีๆ ก็มีอาหารกิน แล้วก็จะเติบโตแข็งแรงขึ้น ประมาณนี้ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ การได้รับใยอาหารที่หลากหลายจากพืชเนี่ย จะช่วยส่งเสริมความหลากหลาย แล้วก็ความสมดุลของไมโครไบโอมทำให้จุลินทรีย์ชนิดดีมีจำนวนมากขึ้น แข็งแรงขึ้น และในทางกลับกันนะครับ พอไมโครไบโอมของเราแข็งแรง สมดุลดีแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราย่อย แล้วก็ดูดซึมสารอาหารต่างๆ จากพืชที่เรากินเข้าไปได้ดีขึ้นด้วย รวมถึงอาจจะช่วยสังเคราะห์วิตามินบางชนิด หรือเปลี่ยนสารจากพืชให้เป็นรูปแบบที่ร่างกายเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นไปอีก มันเป็นเหมือนวงจรที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันเลยครับ เป็น symbiotic relationship
เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนเรากำลังสร้างสวนที่อุดมสมบูรณ์ในร่างกายเราเลยนะคะ แล้วโปรตีนล่ะคะจำเป็นต่อเรื่องนี้ไหม หรือว่าเน้นแต่พืชกับใยอาหารก็พอ
โปรตีนก็เป็นอีกหนึ่งสารอาหารหลักที่ขาดไม่ได้เลยครับสำคัญมากๆ ร่างกายเราต้องการโปรตีนในการสร้าง ซ่อมแซมเซลล์ เนื้อเยื่อต่างๆ เป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์ ฮอร์โมน ระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อแล้วก็ให้พลังงานได้ด้วยครับ โปรตีนมันสร้างจากหน่วยย่อยๆ ที่เรียกว่ากรดอะมิโนใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ เก้า ชนิดที่จำเป็นมากๆ ที่เรียกว่า essential amino acids หรือ อี เอ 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 ที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้เลย ต้องได้รับจากอาหารที่เรากินเข้าไปเท่านั้นครับ
ค่ะ การจะได้รับกรดอะมิโนจำเป็นให้ครบถ้วน เก้า ชนิดนี่สำคัญมากเลย แล้วเราจะวัดคุณภาพของโปรตีนที่เรากินเข้าไปได้ยังไงบ้างคะ
ครับ มันจะมีค่ามาตรฐานที่ใช้วัดคุณภาพโปรตีนอยู่นะครับ เรียกว่า พี ดี ซี เอ เอ เอส ย่อมาจาก Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score ค่านี้จะดูทั้งความครบถ้วนของกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ตัว แล้วก็ดูความสามารถที่ร่างกายเราจะย่อยและดูดซึมกรดอะมิโนเหล่านั้นไปใช้ได้จริง ๆ ด้วย คะแนนเต็มคือ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ซึ่งหมายถึงโปรตีนคุณภาพสูงสุด ย่อยง่ายใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
แล้วมีตัวอย่างไหมคะ โปรตีนแบบไหนถึงจะได้คะแนนเต็ม หนึ่งจุดศูนย์ แบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่โปรตีนจากสัตว์นะครับมักจะมีค่า พี ดี ซี เอ เอส ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ย ถ้ามาจากแหล่งเดียวโดดๆ อาจจะมีกรดอะมิโนจำเป็นบางตัวไม่ครบ หรืออาจจะย่อยได้ไม่ดีเท่าโปรตีนสัตว์ แต่ว่าดรจันจิราก็ยกตัวอย่างการผสมผสานโปรตีนจากพืชหลาย ๆ ชนิดเข้าด้วยกัน อย่างเช่นในผลิตภัณฑ์ Nutrilite All Plant Protein ที่เขาใช้โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ข้าวสาลี แล้วก็ถั่วลันเตามาผสมกันทำให้ได้กรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิดเลย แล้วก็ได้ค่า พี ดี ซี เอ เอส เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ พอดีเป๊ะเลยครับ แถมยังมีข้อดีอื่น ๆ อีกคือ แคลอรี่ต่ำ ไขมันต่ำ แล้วก็ไม่มีแลคโตสด้วยครับ
อือหือน่าสนใจมากค่ะ แล้วมีเคล็ดลับในการกินโปรตีนเพื่อให้ร่างกายได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็อาจจะดีต่อไมโครไบโอมด้วยไหมคะ
มีประเด็นที่น่าสนใจจากข้อมูลของดรจันจิราครับ คือเรื่องการกระจาย การกินโปรตีนให้สม่ำเสมอตลอดทั้งวัน แทนที่แบบกินน้อยๆ มื้อเช้า แล้วไปอัดหนักๆ มื้อเย็นทีเดียว ร่างกายเราดูเหมือนว่าจะนำโปรตีนไปใช้ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดีกว่า เมื่อได้รับโปรตีนแบบกระจายกระจายสม่ำเสมอในแต่ละมื้อ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อมื้อกำลังดีครับ เพราะการกินโปรตีนมากเกินไปในมื้อเดียวเนี่ย ร่างกายก็อาจจะนำไปใช้ได้ไม่หมดอยู่ดี และการได้รับโปรตีนอย่างสม่ำเสมอ ก็อาจจะส่งผลดีต่อสมดุลของไมโครไบโอมด้วยนะครับ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่ปริมาณรวมต่อวันที่สำคัญ แต่จังหวะการกินก็มีผลด้วย เหมือนการค่อยๆ ป้อนอาหารให้ร่างกาย แล้วก็ให้ไมโครไบโอมของเราอย่างสม่ำเสมอ และแน่นอนต้องไม่ลืมว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมีไว้เพื่อเสริมในส่วนที่เราอาจจะได้รับไม่พอจากอาหารหลัก ไม่ใช่ให้มาทดแทนมื้ออาหารทั้งหมดนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ทั้งหมดนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่า การจะสร้าง Healthspan ที่ยืนยาวได้เนี่ย มันต้องอาศัยมุมมองแบบองค์รวมจริง ๆ ที่ครอบคลุมทั้งเรื่องอาหาร การปรับกิจวัตรประจำวัน แล้วก็การดูแลไมโครไบโอมของเราด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่ทาง Amway แล้วก็ Nutrilite ให้ความสำคัญมาตลอดนะครับ โดยเน้นเรื่อง Phytonutrients การใช้ประโยชน์จากพืชแบบองค์รวม แล้วก็การสนับสนุนไมโครไบโอมนี่แหละครับ
พอจะเห็นภาพการนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของเขาไหมคะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้มันสะท้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของเขาเลยนะครับ อย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Nutrilite ที่เน้นสนับสนุนสุขภาพลำไส้โดยตรง หรือผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากอย่าง Glister ที่ก็คำนึงถึงสมดุลไมโครไบโอมในช่องปาก หรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิว Artistry แล้วก็ จี เอ็น เอช ที่ก็ให้ความสำคัญกับไมโครไบโอมบนผิวหนัง รวมถึงเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่ช่วยให้เราได้น้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย แต่ก็ยังคงแร่ธาตุที่จำเป็นเอาไว้ ทั้งหมดนี้ก็มาจากความเชื่อมั่นในกระบวนการผลิตของเขา ตั้งแต่ฟาร์มออร์แกนิกที่ได้รับการรับรอง ไปจนถึงการตรวจสอบย้อนกลับ เก้า ขั้นตอน หรือ Nutrilite Traceability เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนสุขภาพองค์รวมอย่างแท้จริงครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์สุขภาพองค์รวม เข้ากับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ Healthspan โดยตรงเลยนะคะ สรุปแล้วจากข้อมูลของดรจันจิราที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย การจะสร้างชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนโฟกัสจากแค่มีชีวิตอยู่นานๆ Lifespan ไปสู่การมีชีวิตอยู่อย่างมีสุขภาพดีให้นานที่สุด Healthspan และกุญแจสำคัญมันก็อยู่ในมือเรานี่เอง คือการลงมือปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ทั้งเรื่องอาหาร การนอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย การจัดการความเครียด และที่สำคัญมาก ๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไป ก็คือการดูแลเอาใจใส่เพื่อนร่วมร่าง หรือไมโครไบโอมของเราให้ดี รวมทั้งการใส่ใจเรื่องจังหวะการกินโปรตีนให้เหมาะสมตลอดวันด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย แล้วการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันของเรานี่แหละครับ ที่มันส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวของเราได้อย่างมหาศาลจริง ๆ
ก่อนจะจบการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันไปนะคะ ดิฉันอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิด จากประเด็นที่เราคุยกันมาค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าไมโครไบโอมในร่างกายของเราแต่ละคนเนี่ย มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ๆ เลย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามการใช้ชีวิตของเรา ลองถามตัวเองดูนะคะว่า มีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ อะไรสักอย่างเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาหารหรือในกิจวัตรประจำวันของเราก็ได้ ที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อค่อยๆ สร้างระบบนิเวศภายในร่างกายที่ดีขึ้น เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงขึ้นของเราเอง
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันใหญ่โตเสมอไปนะครับ บางทีการเริ่มต้นเล็ก ๆ แต่เราทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต่อ Healthspan ของเราได้ในระยะยาวเลยครับ